วันนี้เป็นวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ถือว่าเป็นวันต้นปีนะครับ ก็มีลูกศิษย์ลูกหา มาคารวะสวัสดีเนื่องในวันปีใหม่สากลนะ ปีใหม่สากลก็เลยถือโอกาสนะครับ ถือโอกาส แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เข้ามาก็คือว่า มีอุ้ยคนหนึ่งนะ ซึ่ง อายุมากแล้ว ก็พูดง่ายๆคือใกล้จะเสียชีวิตหรือจะตาย แต่ไม่ยังไม่ยอมตายหรือว่าตายไม่ได้ ใช้คำว่าตายไม่ได้นี่จะถูกกว่าเนาะ ร่างกายเนี่ยก็เหม็น ข้างในเนี่ยเหม็นแล้ว ใครๆหรือว่าญาติพี่น้องเข้ามาใกล้ก็จะรู้แล้วก็รับทราบได้ว่าอ๋อข้างในเนี่ยเริ่มเน่าแล้วแต่ยังไม่สิ้นใจ นะครับ ทำไม